ขอบคุณมากเลย
แต่ความเป็นจริงมีใครหลายคนไม่ต่างกัน
คือ ผมมองว่า ตรงเนี้ยมันมันมันดีดีที่สุดแล้วคือมันมันทั้งทำงานสนุกแล้วก็
เฝ้าคอยแข่งขันประลองหัวใจมอบให้เธอ
ได้เขามันมาเนี่ยมันคือความสบายใจอย่างหนึ่งเลย
เธอคือจุดหมายปลายทางของใจของใครต่อใครที่เขาต้องการ
คือเขามาเติมเต็มหมดทุกอย่างเลย
ผมมองว่าตัวเองเราโชคดีเนาะที่ได้มาคู่กับเขาอะไร
จะใกล้ เธอ
คือแบบผมไม่สนใจหรอกว่ามาเจอสมมุติว่าต้องไปคู่คนอื่นแล้วมันอาจจะดีกว่าตอนนี้หรือเปล่าหรือมันจะแย่กว่าตอนนี้คือ
ฉันก็เป็นคนหนึ่งใครตามที่หวังจะเป็นเจ้าของ
มันไม่สำคัญเลยคือตอนเนี้ย
หัวใจ
ผมมองว่าคือมันดีมากๆแล้วมันค่อนข้างที่จะลงตัวครับเขาไม่ใช่คนที่
หวังว่าเธอจะมองกลับมาและรู้ว่าฉันเองคิดกับเธอ
แบบยังไงเขาไม่ใช่คนที่ พอมีชื่อเสียงแล้วแบบหยิ่งยโสอ่ะเขาแบบยังไงก็อย่างนั้นอะไรเงี้ยแบบได้ให้เราได้เรียนรู้จากเขาหลายๆอย่าง
เช่นไร โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใครโปรดจงเห็นทุกความตั้งใจฉันพร้อมทุ่มเทขนาดไหนหยาดเหงื่อฉันยินดีเสียไปน้ำตาฉันยินดีรินไหลฉันนั้นรักเธอจนหมดใจและฉันรักเธอมากเท่าไรโปรดจงรู้ว่ารักของฉันนั้นมันอยู่เหนือกว่าศรัทธาไม่อ่อนล้าและการเวลาไม่อาจจะทำให้หวั่นไหวไม่เคยเป็นสองไม่รองใครไม่เคยพ่ายแพ้แม้นาไหนฉันนั้นรักเธอจนหมดใจและฉันรักเธอมากเท่าไรโปรดจงรู้